ค่ะสีม่วงสวยมากฉ่ำมาก
สีเขียวพอดีล่ะใส่ ปิดวง เอาติ
สีเขียว
<laughs>
เลิศ ค่ะ
ครับผม มูเจ้าคือเถียงกันในซุ้มือเดี๋ยวมันเป็นคอน
ได้ทุกมือค่ะ
เป็นคอนเทนต์หรือเป็น
ยังทุกมือค่ะ ขาพยาบาลอยู่ใส่ ซื้ออีกเลย
กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับวันนี้ทำการแสดงที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ
มื้อนี้เฮาอันนั้นอยู่ครับมื้อนี้เฮา เรากำลังแทรกชุดม่วงที่จะไปรับรางวัลอยู่
อ๋อ
อันนี้เป็นอันนี้
อ๋อ
ครับอันนี้เป็นผู้ชายเสร็จแล้ว
อ๋อ ครับ
เหลือเหลือออกแบบปากแล้วก็เป็นผู้หญิงเหลือผู้หญิง
เหลือปัก ครับผม
หมู่บ้านนี่เป็นบทเหมือนบาง
แบบเกาหลี
สรุปว่าจะเป็นความลับ
ไอ้ไล่ตั้งแต่ตอนซ้อมไปเลยแต่ว่าบ่ต้องเปิดเสียงเด้อนาย
อืมก็ต้องได้เอาเข่าบนเลยใส่คุณบอยกับจอยลงมันบ่ครับ
เมื่อกี้ลงกว่านี้อีกอันนี้เพิ่มขึ้นมาตัวนี้
ครับ
เมื่อกี้ลงเป็นสิบกิโล
เอาใส่เกาบ่
สวัสดีครับแม่ครับโอ้ขอบคุณครับเห็นบ่าวนนท์โพดอยู่แม่สมบัติ
ซื้อหอดก็มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ได้หมูหัวกับทอดหมูมาให้
มกหัวกับทอดหมู
หมูยาได้มาก นี่หมูยามาน้องหวา
ครับ
ย าบ้านน้องหวา
โอ้ครับ
เราบอกกันแจ้งแม่แต่แม่ที่ไรเล่าตลอด
ครับ
ด้วนเอบีมู่หนึ่งนั่นล่ะ
พ่อจ๋ามาเลย
หมกหัว
ครับครับทานเอาไว้เอา
หัวกับทอดหมูได้ลูก ว่าสิให้อัน
ครับกำลังสีซ้อมครับเนี่ย
ว่าสิน้องแอนเส้นนี่ให้นะซื้อตั้งหลายถุงไม่ได้ได้เส้นยักอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนก็ได้ไหม
นี่เห็นหอดเห็นบ้าง เห็นเห็นบ้าง เอามึงขึ้นเบิงอ่ะเบิงเบิงจะจะเอา
เหลืองสิแม่แม่มาอันแบบว่า
ทำไมลงขับแท้
หยิบหยิบยุ่งสิมันเหลือยุ่งสิ
เอากับกับสิบโลเนาะ แต่ชุดแต่ชุดแพรวาเนี่ย ชุดแพรวานี่สามารถแก้เข้าแก้ออกได้เลย คือไม่ทำ fix
เพราะว่ามัน อ๋อ
ค่ะนี่ไงคะนี่นี่นี่
ครับ
เราจะไม่ทำ fix เนี่ยค่ะแก้เข้าแก้ออกอ้วนผอมใส่ได้หมดนี่
ครับผม
อ้วนผอมเนี่ยเห็นไหมเอาเข้านะคะนี่อ้วนผอมคือใส่ได้หมด
นี้
เออ
พี่น้องอันนี้เป็นงานฝีมือทั้งนั้นเลยฮะเริ่มจากการทอการเริ่มจากการเป็นผ่าสู่การตัดเย็บแล้วก็การปัก
ท่อกระโดดนี่ค่ะ
จะจะจะต้องบอกว่ามาดูของจริงอ่ะสวยมากแต่อยู่ในกล้องอ่ะมันไม่ไม่ไม่
ครับ
ไม่เท่า
เท่าไหร่
คือผมอยากเก็บไว้ว่าเกิดมาได้เป็นนักร้องเป็นศิลปินเรามีชุดที่มันมันมีคุณค่าแหม
ไหร่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เฒ่ามามันก็สิได้เบิ่ง
ค่ะแมนค่ะเวลาเวลาน่ะมันก็งามอยู่คือเก่าเพราะว่ามันมันบ่บุบสลายจริง เพราะว่าเราเราไม่มีกาว
แก่มาเราก็จะได้ดู
จ้าคือเด็กน้อยเลย ฉันว่าเป็นฉันว่าเป็นพี่สาวเพชรพลอย
แม่ก่อน ก่อนที่หนูจะจะลดอ่ะคือหนูเกือบแต่หกสิบเลยนะคะ
เฮ็ดจังไดสินเด้
หนูไม่กินแป้งเลยอ่ะคือแบบ
อันนี้เป็นสูตรสูตร
เว้ย
ลดแป้งแล้วก็เลือกอาหารอะไรอย่างเงี้ยแม่
ผู้ชายผม สูตร
เห็นบ่ล่ะเห็นบ่เห็นบ่คะ
อุ้ยพอดีเป๊ะ
เห็นบ่คะ
หล่อมากเลย
จูดเขากาได้ดีบ่ต้องดูตลอดไม่ต้องไปเอาชุดมาส่งนะนี
อืม
แม่่
เบิ้งมาที่นี่
พอดีเลย
อ่า
การ์ดจังไหนนี่
หอมลงก็ช่างจ้ะมีจุดเสี่ยงจ้ะ
โอ้ไลต่อเออไล
เมื่อเมื่อคืนเขามาวัดค่ะพอดีอ่ะมันก็เลยเป็นยี่สิบสี่ก็ได้เด็ก
ค่ะสวยมาก
ผอม <laughs> ปานแม่แบบพอดีพอดีเป๊ะเลย
ป้าสวยสวยเลยวันนี้
ค่ะ
ใส่ใส่คู่ครองเลย
ของจริงสวยกว่าในรูป
ของจริงสวยกันในรูปสวยมากในเวลาเดินอันนี้ texture เขาจะเลิศเนี่ยตรงเนี้ย สวย งาม นี่อันนี้จะพิเศษที่กระดุมกระดุมเป็นอันนั้นนะคะเป็นอ่าซีแซด
ครับ ซีแสดเลยแม่นมาฮะ
แมนซีซักที่เม็ดเล็กๆจ้า
อืม
เสิร์ฟเพลงนั่นไหม
อ่า
อิงลองสวมคะ
ลองถามคุณแอน
เจ๊งใด
เสิร์ฟเพลงอันก็มันก็มันได้อ่ะนะเอาเสียบเสียบ
เออ
เออ
เอา ออดิชั่น
เออ
หันเอา
สวัสดีค่ะพี่แอน วันนี้หนูจะมาออดิชั่นเพลงพี่แอนค่ะเพราะว่าใจเกินร้อยคนบอกว่าเต็มพี่บอยบอกว่าเต็มแล้วทีนี้ออลเรดี้แบนอ่ะมันว่าเพราะว่าบางครั้งแอนไม่ค่อยสบาย
เออ ออลดีแบนหลีดบ้าง นะ
เออเออจะต้องให้เราต้องให้เด็กรุ่นใหม่อ่ะขึ้นไปไอ้ร้องแทนก่อนเพราะว่าเออนั่นแหละค่ะแล้วทีนี้
ใช่ค่ะ เผื่อว่าเผื่อว่าวันไหนไม่สบาย
ค่ะพี่บอยบอกว่าให้มาสมัครอยู่ที่แอนออลเรดี้แบน
ทดทดสอบดูหน่อย
ทดสอบนะคะ
เทสเทส
อาอาเป็นคนตลกแต่พอมองกระจกอาเป็นคนสวยสวยและยังน่ารักอีกด้วยตัวเองบ้าสวยจะชมแมวที่ไหน
เออแล้วเปะเด้อ
ชายใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่ดีถูกไหม
เออ อ่า
ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากแค่ไหนแค่สวยไปวันวาน
เออ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเคย ขนาดแม่ใช้เด็ดพริกสิบเม็ดยังเด็ดสิบเอ็ดเพราะเราเด็ดเก
เอิอ
น หนุ่มใดชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า
เออ
บอกคนนี้หนีน้ำ
พี่แอ น
ส่วนคนนี้หนีเขากลุ่มน้ำส่วนคน
ผ่านไหมคะ
ผ่าน
นี้หนีเขากลุ่มน้ำ
มาเด้อค่ะมาเด้อมือนี้โอ้ยอลังการล้านแปด สุดงามค่ะงามแน่เบิ้งเลยค่ะพี่น้อง
เนาะ
ใช้เวลาทำหกเดือนต่อชุด ค่ะแล้วก็นี่นะคะ
นี่แหละกันชุดนี้ชุดวัฒนธรรม
วัฒนธรรมนะคะวันนี้ชูวัฒนธรรมนะคะสวยมากค่ะ งดงามมากค่ะประดิษฐ์ประดอยทำมาเพื่อที่จะมาโชว์
วันนี้ไม่
ในกลุ่มปิดนี้เลยนะคะ
ไม่ให้
โอเคค่ะ
สมาชิกถ่ายคลิปเลยนะครับ คลิปการแสดงหน้าเวทีเราจะอยู่แค่ในกลุ่ม อะไรนะแม่
คุณบอยลองไหมเดี๋ยวผมถือไว้ให้
โอเคครับ
เออ เพราะว่าอันนี้คือปรับไซส์ใหม่
เอา
ปรับไซส์กอง
แป๊บหนึ่งนะครับ กล่องยุใส่กับกล่องยุใส่
พี่มันเอาออกยากไหม
เอาออกยากอยู่ แกะเลย
ต้องใส่กางเกงอะไรอ่ะตัวเอง
ปึ๊บ นี่ไงเอากางเกงไปไหนไปนี่ไง
อ๋อมันมีกางเกง อ๋อ
อ่ะ
เพราะว่ากางเกงล่าสุดมันเป็นผ้าไหมไม่เห็นคุณบอยอันนี้มันไม่ยืดหยุ่นสงสัยไม่ยืดหยุ่น
อันนี้แอนจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ใส่คือตุ๊กตาไข่ล้านเลย
ก็เลยเอาเป็นผ่าตัวนี้จะยืดหยุ่น
ใส่คือตุ๊กตาไข่ล้านเลยค่ะ
ไอ้ตรงสีเขียวให้กางเกงไปครับ
อ่า
ทำยัง
ได้หรอครับ
แล้วหมดแล้วเดี๋ยวตะปาก
บอไทยยังบอยเฮ็ดบอยไว้เฮ็ดขาตรงๆแบบใหญ่ๆแบบเกาหลีก็ได้
โบอีกแล้ว
ได้ยินบ่
ผู้ใดตัดก็ตามค่ะชุดแอนจะไม่ได้หน้าหลัง
แมน
ใครตัดก็ตามจะไม่ได้หน้าหลังเพราะว่ามันมีแค่ร้อยห้าสิบสองร้อย
รอในกลุ่มแล้วนะครับครับผมใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มตาม
งามเลย
ใส่อาจเบิ่งดู
เออนั่นงาม
ก็น่ะ
หันละ
บอ
เอ
บางทางหลังไปน้องมา
อ
สมก็ถือตาถือข่ายอยู่
ไปข้างนอกก็บอก
<laughs>
นี่คือตุ๊กตาเลย
เออ
บอจะพาออกไป
ป่ะที่นี่
เดี๋ยวฝากออกไปแต่ว่าเด็กน้อยถ่าทายเต็มเลยดิบอสเสิร์ฟเด็กน้อยนะบอ
จังปล่อยจังดา
เออ
สันยังงามครับ
เอองามบ่นม
ปล่อยกระดาษตัวมันนั่นได้นะ
โอ้ยเห็นใจสิ
ไม่ใช่
คุณบอยวาสนาเออ
ก็สิไปเล่งเขาก็ได้เอาลูก
ครับผม
งามดีพี่น้องเขาเริ่มมาเนี่ย
หน่อย เออ เออ เขาไปเกี่ยวเขาตั้งใจสิขาดเอาลูกน้อยทั้งไปเขียนงัว
คุณอ่ะเบิ่งไง
มูลค่า
เออ
ไปเบิ่งคุณอ่ะ
มูลค่านี่คือ
อืม
จ้า มันเป็นอีหยังสมมติว่ามันหลุดมันอะไรอ่ะอะไรเราจะมีเอาให้นมอาร์ตผ่านไม้นมอาร์ตเอาไปเลยเพราะแม่แดงนี่สอมอยู่สองชุด
แสดงว่ารับรางวัลเราต้องตัด
จริงๆคือแม่
ตัดใหม่คนละแบบ
แม่
ตัดแล้วเลยนี่สิเดี๋ยวเอาเข่าไม่เหมิดเลยพอพึ่ง
แม่จูดคืองานเพิ่นหลายเลยครับตั้งแต่เพิ่นเอาเวลาไปเฮ็ดคอนเทนต์นี่เพิ่นก็
ค่ะ
เพิ่นก็แทบสิบ่มีเวลาแล้วอันนี้เพิ่นฮักได้เพิ่นเฮ็ดให้นี่
ค่ะแมนค่ะ
เพิ่นเพิ่นฮักเพิ่นเฮ็ดให้ครับ
เดี๋ยวนี้ฮะบ้านเมียงอยู่ข้างๆนี่จะได้ไปขอเขาเหมิดเลย
ขออนุญาต
เสียงดัง
แม่มันเสียงดังนี่คือคือเท่าเขาเอาเสียงค่อยๆขอขอบคุณอันนี้ไม่ได้เขาต้องบอกเลยเร็ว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 
เออ แบทเทิร์นกันไหม
โอ๊ย เออเออมวน
มวนก็อย่างนี้มาขึ้นผมชนะ
พี่
มวน อืม
ทีมพ่อกับทีมแม่เนาะ
เอ อมวนคืออย่างนี่
งาม
พี่น้องเขากลุ่มเรื่องงามเฮี้ยง
ลังเขามาบัดนี้
คุณอ่ะดู
ง
อยาก
นะคะ
อยากคือคืออยากหัวไหมแล้วมันถือไฟมันจะเป็นยังไงแม่
าม สวยเลยเหมือนเหมือนคือเบิ้งแล้วเบิ้งไปเบิ้งหน้าเวทีแล้วเหมือนเหมือนคริสตัลที่เม็ดใหญ่ๆที่มันปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังใส่กันเลยมันเลยยิบระยับ
อืม
เพื่อบริใส่เม็ดโคโลคาเลแม่นี่มันสวยนะมันนี่นี่เลื่อมญี่ปุ่นไม่มีวันลอกไม่มีวันดับ
กดลิงก์กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างครับผมตอนนี้อยู่ในกลุ่มประมาณสามพันห้าร้อยคนครับ
ไม่มีวันลอกไม่มีวันดับ ไม่มีวันลอกไม่มีวัน
ประมาณ สามพันห้าร้อย คนแต่ละรอบก็มาตรฐานอยู่ที่ประมาณ
นี่อัน
สามพันห้าร้อย ถึง สี่พันคน
เขาได้นิวหูหุ้นแล้ว
ครับผม สวัสดีครับ
เออพอเป็นยัง
ขอบคุณครับถ่ายรูปกันแม่ครับ
ทายจะรู้ ปาด ก็สบายบ่สวย